รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel เช่นเดิม วันนี้ทางช่อง YouTube HR Channel ก็ยังคงมีสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์เรื่องของสิทธิประโยชน์ประกันสังคมเช่นเดิม มาทำการอัปเดตสาระความรู้วันนี้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกันนะครับ ล่าสุดเรามาทำความเข้าใจสาระความรู้วันนี้ประจำวันศุกร์วันที่ 8 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2565 เลือกรับเงินบำนาญชราภาพคุ้มกว่าเงินก้อนบำเหน็จอย่างไร ความแตกต่างกันอย่างไร เลือกเงิน 60 งวดและ งวดที่ 61 คืออะไร หลายคนกำลังคิดอยู่ว่าหากมีการประกาศกฎหมายที่ว่าเลือกเงินก้อนบำเหน็จได้ทั้งหมดและเลือกรับเงินชราภาพล่วงหน้าบางส่วนหรือ 60 งวดเอาออกมาใช้ก่อน ตามกำหนดที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด จะมีการประกาศใช้กฎหมายเลือกได้ กลางปีพ.ศ. 2566 แบบไหนจะคุ้มกว่ากันเลือกเงินก้อนบำเหน็จทั้งหมดหรือเงินบำนาญล่วงหน้าบางส่วน ซึ่งแบบไหนจะคุ้มกว่า สำหรับการเลือกรับเงินก้อนบำเหน็จทั้งหมดหรือเลือกรับเงินชราภาพบางส่วนล่วงหน้านั้น ขึ้นอยู่กับความจำเป็นของแต่ละท่านเป็นหลักกันนะครับ ต้องขอแสดงความคิดเห็นแบบกลางๆทำไมต้องแสดงความคิดเห็นแบบนี้ ก็เพราะว่าขึ้นอยู่กับความจำเป็นของแต่ละท่านแต่ละคนจริงๆ กรณีที่ขอเลือกรับเงินก้อนบำเหน็จทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเงินสมทบที่เก็บออมตามกฎหมายประกันสังคม กรณีชราภาพที่หักเงินสมทบ 3% จากเงินเดือนนำส่งเข้ากองทุนประกันสังคม และบริษัทสมทบอีกหนึ่งส่วน ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 ที่มีการ เริ่มเก็บเงินชราภาพจะได้คืนทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเงินส่วนของผู้ประกันตนเองหรือส่วนของสมทบจากนายจ้าง ก็จะได้รับเป็นเงินก้อนบำเหน็จครั้งเดียว อาทิเช่น หากมีเงินตนเองสะสม สมทบเท่ากับ 50,000 บาทนายจ้างสมทบอีก 50,000 บาท และทางรัฐบาลสมทบอีกหนึ่งส่วน สมมติว่าทางรัฐบาลสมทบจำนวนเงิน 1,100 บาทผู้ประกันตนสามารถเลือกรับเงินก้อนบำเหน็จได้ทั้งหมดผู้ประกันตนก็จะได้รับเงินก้อนทั้งหมดเท่ากับจำนวนเงิน 101,100 บาทก้อนเดียวจบ ซึ่งผู้ประกันตนเหล่านี้วางแผนรับเงินก้อนบำเหน็จทั้งหมดเพื่อเอาไปลงทุนครั้งเดียวหรือนำเงินตรงนี้ไปปิดหนี้นอกระบบทั้งหมดหรือตามความจำเป็นของแต่ละท่านแต่ละคน ส่วนสำหรับการเลือกรับเงินชราภาพบำนาญบางส่วน หมายความว่า ผู้ประกันตนมีเงินก้อนบำเหน็จทั้งหมด อาทิเช่น 150,000 บาท คิดว่าอยากจะขอรับเงินก้อนบางส่วน เอาออกมาใช้ นำมาใช้ก่อนจะเลือกได้ อาทิเช่น มีการคำนวณเงินชราภาพได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือน เดือนละ 2,000 บาทต่อเดือน และได้เลือกรับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนล่วงหน้าออกมาใช้ก่อน 60 งวด ที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพบางส่วนเท่ากับ 120,000 บาท เอาออกมาใช้ก่อนเป็นต้น ซึ่งอาจจะนำเงินไปปลดหนี้บางส่วน หรือต่อเติมซ่อมแซมบ้านหรืออื่นๆ หากงวดที่ 61 ยังมีชีวิตอยู่ ผู้ประกันตนก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือน ยังคงได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือน เดือนละ 2,000 บาทตลอดชีวิตต่อ ซึ่งสำหรับการเลือกเงินบำนาญล่วงหน้านั้น ก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับผู้ที่มีอายุยืนเป็นต้น สรุปแล้วการขอเลือกเงินก้อนบำเหน็จทั้งหมด หรือเงินบำนาญชราภาพล่วงหน้ารายเดือนนั้น ก็จะขึ้นอยู่กับเหตุผลและความจำเป็นของแต่ละท่านแต่ละคนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถเลือกทั้งเงินก้อนบำเหน็จได้ทั้งหมด และเลือกรับเงินบำนาญชราภาพล่วงหน้าได้บางส่วนนะครับ ต้องรอการประกาศใช้กฎหมายมีผลบังคับใช้กฎหมาย เลือกรับเงินตรงนี้กลางปีพ.ศ. 2566 ที่จะมีผลประกาศและบังคับใช้กันก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านฟังหลายคนหลายท่าน หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดส่งต่อได้เลย แล้วที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไป อย่าลืมนะครับ เพียงแค่ท่านกด1ไลค์กด1แชร์ ท่านจะได้นะครับรับชมคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดรูปกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ